สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับผมนะครับก๊อฟนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับรถ Ford นะครับประจำศูนย์ Ford พระประแดงนะครับเครือออโต้แกลเลอรี่นะครับพบกับก๊อฟนะครับก็มีรถ Ford สวยๆมารีวิวให้ชมกันนะครับวันนี้ก็เป็น สี่ ประตูนะครับรุ่น XLT อีกแล้วนะครับ แต่คันนี้นะครับเราจะตกแต่งแบบสไตล์ออฟโรดเลยนะครับ ราคาเกียร์ธรรมดา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเกียร์ออโต้ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับแล้วก็พาชมนะครับคันนี้แต่งอุปกรณ์อะไรไปบ้าง เริ่มจากที่ข้างหน้านะครับสกู๊ปนะครับลูกค้าก็เลือกเป็นทรงฟิตนะครับขนาดใหญ่เต็มฝากระโปรงนะครับเลือกเป็นสี two-tone นะครับขาวตัดดำด้านนะครับสัญลักษณ์เลือกเป็นรูปแรดนะครับก็เลือกเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะครับ กระจังหน้านะครับก็ ส่งแรปเตอร์นะครับ สีดำขอบขาวนะครับพร้อมกับไฟ แอล อี ดี เต็มช่องนะครับ ครอบไฟหน้านะครับเป็นสีดำด้านนะครับพร้อมอัปเกรดไฟนะครับเต็มระบบเลยนะครับ ลูกแก้วนะครับเป็น red eye นะครับสีแดงนะครับวงแหวนนะครับทรงสี่เหลี่ยมนะครับไฟมัสแตงสามคีบนะครับไฟวิ่งกลางวันนะครับต่อกับสเต็ปไฟเลี้ยวแบบนี้ นี่ครับตอนเปิดไฟเลี้ยวจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเดิมๆก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ กันชนหน้านะครับคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นกันชนหน้าเหล็กนะครับของ Outlander นะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับแล้วก็เลือกชายกันชนนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดง เพิ่มความโดดเด่นนะครับและสวยงามเลยทีเดียว ด้านข้างตัวรถนะครับก็เป็นซุ้มล้อนะครับขนาดหกนิ้วนะครับแบบมีหมุดนะครับ หมุดไม่ได้เจาะตัวรถนะครับอันนี้ ล้อแม็กนะครับเป็นแม็กขนาดสิบแปดนิ้วนะครับของ Oasis นะครับลายกงจักรนะครับดำมีลิ้นก้านแดงนะครับพร้อมกับยาง Monster เอ ที สาม นะครับ รถคันนี้นะครับได้ทำการยกนะครับนี่ ให้ดูออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะครับ เพิ่มเติมนะครับครอบแก้มเป็นสีดำด้านนะครับราวหลังคานะครับเป็นสีดำด้านกันสาดเข้ารูปสี่ชิ้นเบ้ารองมือเปิดนะครับเป็นสีดำด้านพร้อมกับบันไดนะครับอันนี้ลูกค้าเปลี่ยนเป็นบันไดทรงแรปเตอร์เลย สติ๊กเกอร์นะครับกราฟิกนะครับรอบคันนะครับครอบฝาถังน้ำมันนะครับเป็นสีดำด้านพร้อมกับ roll bar เหล็กนะครับทรงขายาวของ Outlander นะครับคันนี้เพิ่มเติมตะแกรงขนสัมภาระท้ายด้วยนะครับ ไฟท้ายนะครับ แอล อี ดี นะครับเป็นปีกนกนะครับ สติ๊กเกอร์นะครับฝาท้ายนะครับ เบ้ารองมือเปิดนะครับทรงปลายดาบพร้อมกับกันชนท้ายเหล็กนะครับเป็นของ Outlander ห่วงโอเมก้ามีมาอยู่แล้วนะครับคันนี้ต้องบอกว่าแนวออฟโรดแบบลงตัวเลยนะครับ คันนี้ได้ทำการยกนะครับทั้งหน้าทั้งหลังนะครับอย่างละสองนิ้วนะ สวยงามนะครับ แบบดุๆเลยคันนี้สไตล์ออฟโรดจ๋าเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ชอบรูปแบบการตกแต่งแบบนี้นะครับ สามารถส่งรูปและคลิปให้ก๊อฟได้นะครับ หรือมีรูปแบบการตกแต่งอยู่แล้วสามารถส่งมาให้ได้เช่นกันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจปรึกษานะครับ เรื่องปัญหาไฟแนนซ์นะครับ รูปแบบการตกแต่งนะครับ สเปครถนะครับก๊อฟยินดีให้บริการเลยนะครับ ยังไงรบกวนลูกค้าทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube ก๊อฟด้วยนะครับ และเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าก๊อฟมีรถฟอร์ดสวยๆรุ่นไหนมารีวิวให้ชมกัน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ